สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ครับ อ่าวันนี้ก็มาดูชุดสรุปนะครับ สามตัวบนสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนนะครับข้อมูลหวยฮานอยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับรอรับชมติดตามนะครับใน ตอนท้ายคลิปเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาดูชุดสรุปนะครับกัน สั้นๆเลยนะครับในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สองตัวบนนะครับชุดเต็มนะครับจะออกมาเป็นเลขนะครับ หลักสิบนะครับสองห้า หกแปดนะครับหลักหน่วยเป็นเก้าสอง สี่แปดนะครับ จับชุดเต็มนะครับจะออกมาเป็นนะ สองเก้านะครับ สองสอง สองสี่ สองแปด ห้าเก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดนะครับ หกเก้า หกสอง หกสี่ หกแปด แปดเก้า แปดสอง แปดสี่แล้วก็แปดแปดนะครับ เลขเบิ้ลจะมีนะครับสองสองนะแล้วก็แปดแปดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสองสองแล้วก็แปดแปดนะครับ ดึงชุดเด่นออกมานะครับ จะได้นะครับ สองเก้านะครับ สองสี่ สองแปด ห้าเก้านะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด หกเก้าหกสอง หกสี่ และก็หกแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดชุดนะครับเป็นชุดเด่นในงวดนี้นะครับ ตัวให้ระวังนะครับจะเป็น เก้าสี่ นะครับ สี่แปด ห้าหก เลขที่เด่นๆเน้นๆในงวดนี้นะครับเด่นๆเน้นๆในงวดนี้นะครับชุดนี้เป็นชุดเด่นดึงชุดเด่นออกมานะครับจะมีสองเก้านะครับสองสี่ สองแปดนะครับ ห้าเก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดเด่นตามหลักนะครับหกเก้า หกสอง หกสี่แล้วก็หกแปดนะครับชุดตัวระวังเป็นเก้าสี่ นะครับแล้วก็สี่แปดนะแปดสี่นะครับห้าหกนั่นเองนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ตัวนะครับตัวนี้เป็นเลขตัวที่จับนะครับที่มีโอกาสที่จะมาหลักเดียวกันนั่นเองนะครับ สรุปแล้วชุดเด่นในงวดนี้นะครับเน้นไปที่นะครับ อ่ะวงสีไปเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ห้าเก้านะครับ ห้าสี่ ห้าแปด หกเก้า หกสี่ หกแปดนะครับ เป็นชุดเด่นนะหกตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุก สรุปชุดเด่นนะหกตัวนะครับห้าเก้า หกเก้านะครับห้าสี่ หกสี่ ห้าแปดแล้วก็หกแปดนะครับสองเก้า สองสี่ สองแปดนะครับห้าสอง หกสองเป็นชุดตัวรองนะครับชุดตัวกันเป็นเก้าสี่ สี่แปดแล้วก็ห้าหกนะครับ จับชุดสามตัวบนนะครับจะได้เป็นนะครับหลักร้อยนะครับเก้ากับหนึ่งนะ เน้นหลักร้อยบนเป็นหนึ่ง ห้าเก้านะครับ หนึ่ง ห้าสี่อ่ะโทษทีหนึ่ง ห้าสี่ หนึ่ง ห้าแปดนะครับ หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง หก แปด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก สี่ เก้า ห้า แปดนะครับแล้วก็ เก้า หก แปดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ <coughs> เป็นสามตัวบนนะครับ หลักร้อยที่เป็นเลขหนึ่งนะครับแล้วก็หลักร้อยที่เป็นเลขเก้านะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนำไปตัดสินใจวิเคราะห์พิจารณานะครับด้วยตัวของท่านเองนะ อ่ะทีนี้มาดูข้อมูลสองตัวล่างนะครับ <coughs> สองตัวบนเน้นไปที่หกชุดนี้นะครับหกชุดนะครับห้าเก้า หกเก้านะครับห้าสี่ หกสี่นะครับแล้วก็ห้าแปด หกแปด นะครับอ่ะทีนี้มาดูข้อมูลสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างนะครับหลักสิบ แปด เก้า หนึ่ง สี่นะครับชนด้วย สอง ห้า สาม เก้าหลักหน่วยนะครับจับชุดเต็มได้ออกมาเป็นนะครับ แปด สอง แปด ห้า แปด สาม แปด เก้า เก้า สอง เก้า ห้า เก้า สาม นะครับแล้วก็เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สี่ สอง สี่ ห้า สี่ สาม สี่ เก้า นะครับ สองตัวล่างเน้นไปที่นะครับ แปด สอง เก้า สอง แปด ห้า เก้า ห้า นะครับ แปด สาม เก้า สาม ตัวรองนะครับจะเป็นนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า นะครับแล้วก็หนึ่ง สาม นะครับ เน้นเด่นๆนะครับสองตัวล่างหกชุดนะครับ แปด สอง แปด ห้า แปด สาม นะครับแล้วก็เก้า สอง เก้า ห้า เก้า สาม นะครับก็เป็น ชุดสองตัวล่างในงวด วันที่หนึ่งนะครับ กันยายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับส่วนเพื่อนๆที่จะเลือกนะครับตัดเองด้วยตัวของท่านเองก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเลือกใช้งานด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะก็เป็นชุดสรุปนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถ้าไม่มีอะไร เพิ่มเติมนะครับก็สรุปกันในชุดนี้เลยนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะนำมานะครับ วิเคราะห์พิจารณาให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับกันต่อไปนะครับจนกว่าจะถึงวันนะครับออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อ่ะทีนี้มาดูผลนะครับฮานอยนะทั้งสามรอบกันนะครับของเมื่อวาน มากี่นอยเข้ากี่นอยนะครับอ่ะมาดูผลกันนะครับ ฮานอยแรกนะครับเมื่อวานรอบแรกนะครับออกแปดศูนย์หกนะ แปดศูนย์หกนะครับสองตัวล่างเป็นสี่สอง วิ่งรูดหกมานะครับคู่กับตัวไม่เด่นศูนย์นะหกศูนย์ สองตัวบนนะครับได้ไปนะหนึ่งนอยนะครับ หกศูนย์ ฮานอยรอบปกตินะครับออก หนึ่งห้าเก้า ห้าสี่นะครับอ่ะ ห้าสี่นะมาด้วยกันนะครับวิ่งรูดสี่มานะแล้วก็อีกตัวห้านะครับไม่มานะได้เฉพาะวิ่งรูดนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะฮานอยรอบปกติได้วิ่งสี่นะครับ ห้าตัวเลือกอีกเด่นไม่มานะครับ ฮานอยรอบ วี ไอ พี นะครับออกเก้าสี่สาม เก้าสี่สามนะครับแล้วก็สองตัวล่างเป็น สามศูนย์นะครับเลือกเลขวิ่งผิดก็อ่ะหลุดไปนะครับสำหรับฮานอยรอบ วี ไอ พี นะครับ ก็มาลุ้นกันใหม่นะครับในวันนี้นะสำหรับฮานอยสามรอบนะครับก็ขอให้เป๊ะให้ปังนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะได้มีนะ ทุนทรัพย์นะครับนำไปเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับในช่วงนี้นะ มาดูข้อมูลแรกนะครับเป็นรอบ พิเศษนะครับฮานอยรอบพิเศษนะ วันที่ยี่สิบเก้านะครับอ่ายี่สิบแปดโทษทีนะยี่สิบแปดแล้วนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ฮานอยแรกรอบพิเศษนะครับอ่า เลขเด่นเป็นเจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ด แปดเก้านะเน้นวิ่งรูดนะครับที่ แปดกับเก้านะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเน้นวิ่งรูดไปที่แปดกับเก้านะครับฮานอยรอบพิเศษนะ ตัวที่จะมาเป็นตัวนะครับคู่ประกบ หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็สี่ ห้า หก เน้นเลขเด่นไปที่นะครับสองกับสามนะแล้วก็ สี่กับห้านะครับดังนั้นชุดเด่นก็จะเป็นแปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้านะครับแล้วก็เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้านะครับ อ่ะมาต่อที่รอบปกตินะครับ รอบปกติอ่ะวันนี้นะครับขอให้แตกขอให้เป๊ะให้ปังนะเมื่อวานได้แค่วิ่งนะครับวันนี้ขอให้เจาะเข้าแล้วกันนะครับ เลขเด่นเป็น เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เน้นวิ่งรูดไปที่เก้ากับศูนย์นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเน้นวิ่งรูดนะครับที่เก้ากับศูนย์นะครับ ตัวคู่ชนนะครับสอง สาม สี่ ประกบด้วยห้า หก เจ็ดนะครับห้า หก เจ็ด เด่นนะครับเป็นเลข สองเลขสี่นะครับแล้วก็เลข ห้าและก็เลขหกนะครับดังนั้นชุดเด่นก็จะเป็นเก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หกนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกอ่ะ มาที่ข้อมูลสุดท้ายนะครับรอบ วี ไอ พี อ่า <laughs> เขียนจนจะเต็มเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ฮานอยรอบ วี ไอ พี วันที่ยี่สิบแปดนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายเลขเด่นนะครับเป็น สาม สี่ ห้านะครับ สาม สี่ ห้า เน้นวิ่งรูดไปที่สี่กับห้านะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับ หก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สองนะครับ เน้นเลขเด่นไปที่เจ็ด กับแปดนะครับแล้วก็ เก้ากับหนึ่ง ดังนั้นชุดเด่นก็จะเป็นสี่ เจ็ดนะครับสี่ แปดนะสี่ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า หนึ่งนะครับวันนี้ทั้งสาม ห้าหน่อยขอให้แตกขอให้เป๊ะขอให้ปังนะครับ อ่ะชุดสรุปหวยรัฐบาลไทยนะครับ อ่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาวิเคราะห์พิจารณาให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับเพิ่มเติมนะวันนี้ก็คงจะสรุปกันนะครับได้ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะ เป็นข้อมูลที่ถูกใจเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ